มาริโอขีดกลางคิมเบอร์ลี่นำทีมหมอหลวง พาทัวร์วัดโพธิ์อุ่นเครื่องก่อนลงจอ มาริโอขีดกลางคิมเบอร์ลี่นำทีมหมอหลวง สวมชุดไทย พาทัวร์วัดโพธิ์ขอพรเสริมโชคลาภพร้อมเมาเบื้องหลัง special อุ่นเครื่องก่อนลงจอ แฟนๆที่รอชม หมอหลวง ทางช่องสามมาเตรียมตัวอุ่นเครื่องก่อนละครลงจอ ด้วยรายการพิเศษ หมอหลวง special ที่ยกแก๊งนำทีมโดย ผู้จัดผู้กำกับ ชุ ชุดาภา และผู้จัด ก้อง ปิยะ แห่งบริษัทโซนิกบูม สองพันสิบสาม จำกัด แท็กทีม มาริโอ เมาเลอร์ คิมเบอร์ลี่ แอน วอนเทมัส มาสุ จอนระยางดีกุล ปีเตอร์แพน ทัดพล และหลิงหลิง สิริลักษณ์ สวมชุดไทยเช็คอินกินเที่ยวพาทัวร์ไหว้พระทำบุญที่ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดโพธิ์ มหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย หนึ่งใน location ถ่ายทำ พร้อมเมาเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นละคร หมอหลวง ผลงานใหม่แกะกล่องที่ไม่ใช่ภาคต่อ แต่อุดมความสนุกและสาระเรื่องแพทย์แผนไทยแบบจัดเต็ม โดยนอกจากจะยกทีมมาตะลุยตามรอยละคร หมอหลวง ก่อนใคร ยังพาไปนวดแผนไทยยศ อาสดต้นตำรับโบราณที่สืบทอดมายาวนาน ต่อด้วยภารกิจเอาใจสายมูกับวิธีไหว้ขอพรเสริมโชคลาภซึ่งจะไปนูจุดไหนบ้างต้องรอชม และพลาดไม่ได้กับพิพิธภัณฑ์แพทย์แผนไทยแบบฉบับวัดโพธิ์ซึ่งในละครมีการจำลองฉากเพื่อความสมจริงที่สุดก่อนปิดท้ายภารกิจเช็คอินที่อาหารอร่อยอุดมสมุนไพรย่านวัดโพธิ์ร้านโอคุณพระอาหารเป็นยาอย่างไรพลาดไม่ได้เลยซึ่งบรรยากาศตลอดการถ่ายทำนอกจากได้ความสนุกแถมสาระครบถ้วนยังคึกคักเต็มไปด้วยผู้คนมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้ความสนใจเข้ามาขอถ่ายรูปไม่ขาดสายโดยเฉพาะมาริโอขีดกลางคิมเบอร์ลี่เรียกว่า inter fan ถึงกับตะลึงที่ได้เห็นซุปเปอร์สตาร์ระดับอินเตอร์ตัวเป็นๆทำเอาพระนางเป็นปลื้มยิ้มแก้มแตกที่ได้เห็น feedback สดๆแบบใกล้ชิด คิมเบอร์ลี่เผยว่าก่อนอื่นขอขอบคุณทางสถานที่ด้วยนะคะที่อนุญาตให้เราได้เข้าไปเยี่ยมชมแบบลึกมากๆได้ความรู้เกี่ยวกับแพทย์โบราณและเพิ่งรู้ว่าวัดโพธิ์เป็นมหาวิทยาลัยแรกของประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม ซึ่งสอดคล้องกับละครหมอหลวงของเราในละครก็ได้มาถ่ายทำกันที่นี่จริงๆวันนี้ที่คิมชอบมากๆคือนวดแผนไทยมีการจับเส้นเบาๆรู้สึกฟินมากสบายมากที่สำคัญคือได้มูด้วยเพราะว่าที่นี่มีจุดไหว้ต่างๆที่เสริมความปังเป็นสิริมงคลและสามารถสะเดาะเคราะห์ได้ด้วยทุกอย่างคือมีประวัติศาสตร์หมดเลย